วิวสุดท้ายก่อนจากกัน ที่แคมปิ้ง เอ่อ Kviltorp Camping ที่ Molde ค่ะ เพื่อนแม่ดื้อพี่แป๊ะแกนอนในรถนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะถ่ายให้ดู
โอ้โหในรถเนี่ย
เนี่ย นอนในรถ
มันลงเลย
มันมันเท่ มันเท่
นี่ นี่เอาข้องทับไว้ยังไม่ได้หรือ
โหพี่ของใครก็เหมือนกันเลยของเหมียวก็รกเหมือนกัน ก็ดีนะนอนในรถ
แต่ว่านี่
เบาะ
เบาะแข็ง
อืม
นอนสบาย
จ้ะ ก็ดีไม่ต้องกางไม่ต้องเก็บเพราะกินแล้วเมื่อวานเนี่ยเหมียว
หม้อนนี่ กินขนุน
เหมียวเหมียวช่วยพี่ไม่ได้หรอกนะเนี่ยพี่ต้องช่วยตัวเองละ
ช่วยขนุน
อันนี้เป็นหอยแมลงภู่อบไวน์ขาวนะคะ อืม น่ากินไหมคะ ตอนนี้แม่ดื้อขนของขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ ก็เต็มทุกรูเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แล้วก็พี่ยิ้มนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งขนของขึ้นรถเสร็จ สีส้มบานแล้วค่ะวิสวยสวยแม่ดื้อชอบสีส้มเนาะเนี่ย อย่างงามเลยค่ะ นี่บานเต็มต้นเลย สวยสวย สวยไหม สวยเนาะ <sighs> สามีกับลูกไปแล้วนะคะ เขาไม่รอละ มัวแต่ชมดอกไม้อยู่เนี่ยค่ะ ก็มันก็สวยเนาะดูสิ ใครจะไม่อยากดูเนาะ หยุดดูเนี่ย หืม งามจริงๆ สวยงามเหลือเกิน อาหารเช้าแม่ดื้อ เอ้ยของพี่ดื้อกับพี่ยิ้มก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวดูไข่ไข่เจียวแม่ดื้อจะเป็นยังไง <laughs> นุ่ยน้ำมัน ก็ค่อยๆทอดไป แล้วนะคะ ก็ให้พี่ยิ้มเอาไปเสิร์ฟให้พี่ดื้อกับพี่ยิ้ม เขาจะไปนั่งกินกันตรงนู้นนะคะ ส่วนแม่ดื้อก็กระทะไหม้นะ อันนี้คงไม่ได้เป็นไข่เจียวแล้ว คงเป็นไข่คน ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ไม่มีน้ำมันไง แม่ดื้อใส่ปิดไฟ กระทะไม่ร้อนเลย เปิดไฟกันค่ะลืมเราก็ไม่เคยกางเต็นท์มาก่อนเนาะ ถ้าไม่เจอโควิดนี่ไม่ได้ใช้เลยนะคะ ชีวิตแบบนี้ก็กลับไทยทุกปีที่มีวันหยุดนะคะ ตอนนี้ก็ได้ใช้ชีวิตกางเต็นท์ในนอร์เวย์ <laughs> ไปนั่งกินกับพี่ดื้อกับพี่ยิ้ม Vi skal sitte med dere. Litt kald vind นะ อร่อยไหมครับพี่ดื้อ อือหือ อากาศดีเห็นไหมกินข้าวกับวิวพันล้าน กินข้าวกับแม่ดื้อค่ะ เพราะเสือเดฮวอนอินเนี่ยนะ ส่งพี่ยิ้มไปล้างจานนะคะ พี่ดื้ออยากไปว่ายน้ำนะคะ พวกแม่ดื้อก็เลยจะเข้าเมืองกัน เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่มีสระว่ายน้ำก็เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ ถึงไม่ไกล แต่ว่าไม่อยากเอารถไป เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดมีคนมาตั้งเต็นท์อีก แล้วเดี๋ยวเราจะไม่มีที่จอดรถนะคะ นี่ก็มาใหม่กำลังต่อเต็นท์อยู่นะคะ วัยรุ่นเขาสะพายกระเป๋าเป้กันแบบนี้นะไหนอเล็กซานเดอร์หันมาให้แม่ดูสิ อเดซอนคอลเลทฟ อันนี้เขาเท่เหรอเนี่ยกระเป๋าเป้เขาต้องทายเอียงๆงั้นแม่ก็เท่ดิเนี่ยแม่ก็ทายเอียงด้วยอเล็กซานเดอร์ดูแม่ก็เท่ <laughs> แม่ดื้อใส่เสื้อกันหนาวไปด้วยนะคะ ไม่ไว้ใจอากาศ กลัวมันจะหนาว เพราะว่ากางเกงขาสั้นนะคะเนี่ย ท้าทายมาก ตอนนี้แดดก็เริ่มหุบๆไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เขียวแล้วไปได้ค่ะ นะคะ ร้านค้า ร้านขายของก็สะดวกนะ ใกล้ทุกอย่าง ร้านขายของร้านนี้ที่พี่ดื้อพี่ยิ้มกับพี่ดื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ ที่มาซื้อซื้อไข่ซื้ออะไรค่ะ ว่าอากาศดีแม่ดื้อก็เลยชวนว่าเดินออกกำลังกายกันค่ะ ซึ่งจริงๆในเมืองไม่ไกลนะ แม่ดื้อคิดว่ามันไม่น่าจะเกินชั่วโมงหนึ่งค่ะถ้าเดินไป สกูตเตอร์ใครเนี่ยจอดไว้นี่ ถ้าเป็นเมืองไทยหายนะคะเนี่ย แต่ที่นี่เขาไม่ขโมยกันเนาะ นู่นมีคนไปกางเต็นท์อยู่ริมทะเลด้วยนะคะ ก็คือกางเต็นท์แบบนี้กางได้นะ แต่ว่ามันจะไม่มีน้ำไม่มีไฟ เพราะว่าในปงในป่าเด็กวัยรุ่นเขาก็ไปกางเต็นท์กันนะคะ แต่ว่าพวกแม่ดื้อชอบแบบน้ำไฟสะดวกนะคะ ก็จะไปตามสถานที่ที่เขาให้กางเต็นท์นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบพันหนึ่งนะ นู่นก็อีกพันหนึ่ง บ้านหลังนี้ที่กว้างมากเลย รั้วก็สวย แม่ดื้อว่าบ้านหลังเนี้ยเศรษฐีโบราณค่ะ อาจจะเป็นแบบเจ้าขุนมูลนายเนาะ ที่เขาใหญ่มากแล้วก็บ้านสวยนะ รั้วก็สวย <laughs> เพราะที่นี่ทำอะไรแล้วอยู่นานนะ ไม่ค่อยพังบ้านเป็นร้อยปีก็ยังอยู่กันจนทุกวันนี้นะคะ บ้านหลังนี้สวยดูบันไดทางขึ้นเขา พี่บอกที่รักเธอจะมาหยุดอยู่กลางทางม้าลายแบบนี้ไม่ได้นะไม่ได้หยุดอยู่ตรงนั้น ตรงนู้นมีสะพานให้กระโดดเล่นน้ำนะคะ มีคนมาว่ายน้ำด้วยนั่งอยู่ตรงนู้นแต่ว่าแม่ดื้อก็จะให้ดูดอกไม้อันนี้นะผึ้งเต็มเลยค่ะ สงสัยมีน้ำหวาน คนมาว่ายน้ำเต็มเลยค่ะ แต่เดี๋ยวอีกสายๆน่าจะมาอีกเยอะนะแม่ดื้อว่าเพราะว่าอากาศดีนะคะวันนี้ ตอนนี้ยังไม่เจอทางม้าลายนะคะจะข้ามไปฝั่งนู้นนะ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูเรือ เรือสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะโอ้นู่นนู่นนู่นเจอแล้วป้ายสีน้ำเงิน เดินผ่านตรงที่ร่มๆไม่มีแดดก็หนาวเหมือนกันนะ แม่ดื้อหนาวขนหน้าแข้งหนาวเลย <laughs> ไปค่ะ เดี๋ยวข้ามไปฝั่งเรือกัน เรือเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นท่าจอดเรือนะคะ คนที่จะเอาเรือมาจอดตรงนี้ก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายนะ เพราะว่ามันจะต้องมีคนมาดูแลสถานที่เนาะ แต่เดี๋ยวคนได้วันหยุดนะ เรือก็จะหายไปนะคะ ตอนนี้เขาจอดไว้เพราะว่าเขายังไม่ได้วันหยุดไม่ได้คิดว่านะ พอได้วันหยุด holiday summer เนี่ยเขาก็จะขับเรือไปเที่ยวไปเที่ยวกันเนาะ ที่จอดเรือก็คงจะว่างนะ เนี่ยค่ะ ตรงที่เขาจอดเรือเขาก็จะมีประตูอย่างนี้นะคะ เป็นทางเดินลงไป ถ้าเกิดว่าคนที่เขาจ่ายค่าเช่าไว้ เขาก็จะได้กุญแจไม่ได้คิดเอาเองนะ แล้วก็จะลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นคนนอกก็ลงไม่ได้เนาะ ไปค่ะ เดินต่อ เดี๋ยวเราก็จะข้ามถนนนะคะ กลับไปเดินฝั่งนู้น เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นฝั่งที่เขาสร้างไว้ให้คนเดินข้างถนนนะคะ พ่อกับลูกเดินเหมือนกันไหม มีคนบอกว่าพี่ดื้อกับพี่ยิ้มเดินเหมือนกัน แม่ดื้อก็ว่าเหมือนนะแถวบ้านแม่ดื้อไม่มีไฟแดงนะคะ บ้านนอกเข้าเมือง เห็นไฟแดงเลยต้องถ่ายค่ะ ดอกอะไรเนี่ยสวยจัง แค่เกิดอยู่ริมถนน ดอกหญ้าข้างทางที่นอร์เวย์นี่ก็สวยนะ เวลาหน้าร้อนอ่ะ เป็นดอกเล็กๆน้อยๆ เหลืองๆเนี่ย นี่ค่ะ ใกล้ ถ้าจะไปในเมืองก็ไปตามป้ายนะคะ เซนทรุม แล้วก็อันนี้ก็ kjøpesenter แปลว่าห้างสรรพสินค้านะคะ ในเมืองนี้มีแมคโดนัลล์ด้วยนะคะ แล้วถัดไปก็เป็นห้างที่แม่ดื้อบอกนะคะ วันนั้นที่แม่ดื้อมากินซูชิกับพี่ดื้อก็มากินห้างนี้แหละค่ะ ที่ไปว่ายน้ำกันมาเนาะกับเพื่อนนะคะ สัญลักษณ์ของห้างนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบ เพราะว่าห้างอันนี้ก็รูซบี เป็นชื่อเมือง Molde นะคะ รูซบีนะคะ หน้าร้อนคนก็จะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้กันแบบนี้เนาะ เนี่ยคนแก่ยิ่งปลูกดีนะ โหบ้านนี้ ดอกไม้เต็มจนจะไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย <laughs> พี่ยิ้มบอกว่าคนบ้านหลังนี้ อาการหนักกว่าแม่ดื้อนะคะ <laughs> แต่บ้านที่นี่อย่างที่แม่ดื้อบอกข้างนอกเก่าจริงแต่ข้างในก็ไม่เก่านะ ดอกกุหลาบก็สวยด้วยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆ เอาจริงเดินอยู่ตรงนี้ก็หอมกลิ่นดอกกุหลาบนะคะ เพราะว่าเขาปลูกดอกไม้เนาะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ดูสิสวยๆ ดูดอกเต็มต้นเลยอะ มีความสุข ดูสิสวยไหมสวยเนาะ เหมือนกันค่ะ ดูสิดอกตูมเต็มต้นเลย เนี่ยไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ ปลูกทีเดียวนะคะ หน้าร้อนเขาก็จะออกมาอีก ดูสิสวยๆ สวยไหม อันนี้สีขาว อันนี้ก็เต็มต้นเหมือนกันค่ะ สวยๆ นี่ก็เข้าสู่ช่วงในเมืองแล้วนะคะ วัดโพมัสซาจนะคะ น่าจะเป็นคนไทยนะ พี่ยิ้มกับพี่ดื้อไปเดินฝั่งนู้นนะคะเนี่ยมีร้านเอเชียมาเปิดใหม่ ออซอนมอส เห็นต้นไผ่ นอร์เวย์ทำไมไม่มีหน่อไม้เหมือนฝรั่งเศสบ้างเหรอ โอ้ยวันนั้นไปดูคลิปยายกลมเก็บหน่อไม้สะออนค่ะ สะออนแปลว่าทึ่งนะ ดอกอันนี้เหมือนแม่ดื้อมีเลย แต่ของแม่ดื้อสีแดง นี่ค่ะ อันนี้ร้านเสื้อผ้าคุณนายนะคะ ก็จะขายของแบรนด์เนมนะคะ ร้านนี้ ไฮฮัลโหล อันไหนดี ใคร for N ไปค่ะ เดินต่อยังไม่ถึงที่ว่ายน้ำ ร้านนี้สวยแม่ดื้อชอบ มีดอกที่แม่ดื้อชอบด้วย ร้านดอกไม้ร้านนี้สวย มีแต่ดอกไม้สวยๆ วันนี้เป็นดอกทานตะวันนะ สวยเชียว สีส้มบานแล้วค่ะ อุ๊ยสวยๆ แม่ดื้อชอบสีส้มเนาะ เนี่ย อื้อหือ อย่างงามเลยค่ะ นี่บานเต็มต้นเลย สวยๆ สวยไหม สวยเนาะ สามีกับลูกไปแล้วนะคะ เขาไม่รอละ มัวแต่ชมดอกไม้อยู่เนี่ยค่ะ ก็มันก็สวยเนาะ ดูสิ ใครจะไม่อยากดูเนาะ หยุดดูเนี่ย หืม งามจริงๆ สวยงามเหลือเกิน คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่ามันสวยจริงๆเนาะ แม่ดื้อก็อยากให้เห็นว่าอยู่เมืองนอกเนี่ย แม่ดื้ออยู่นอร์เวย์เนี่ย เมืองที่แม่ดื้อพาไปมันเป็นยังไงบ้างนะคะ เมือง Molde ชื่อว่าออเคอร์สตอดิอูนนะคะ kids zone ด้วยนะคะ ในในสนามฟุตบอลก็จะมีที่ให้เล่นเนาะ และนู่นค่ะ ตึกตรงข้างหน้านั้นเลย ก็จะเป็นอาคารตึกว่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีสปงสปา มีอะไรพวกนี้ด้วยนะ แล้วก็ข้างๆกันนะนู้นโรงแรมสแกนดิกนะคะ คลิปที่แล้วแม่ดื้อเรียกโรงแรมโรงแรมไซส์เลย เพราะว่าเป็นชื่อเดิมเขานะ สแกนดิกเขามาเทคโอเวอร์ไปแล้วค่ะ แม่ดื้อก็ต้องขอโทษด้วยนะ แต่ว่า ในสระว่ายน้ำถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เอาแม่ดื้อทำไมมาเดินตรงนี้พี่ไม่ไปเดินตรงนู้น ในสระว่ายน้ำแม่ดื้อถ่ายให้ดูไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็น private zone เนาะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินร้านที่อยู่ตรงริมที่นั่งตรงทางทะเลนี่นะคะ แต่ว่าอยากให้ดูวิวบรรยากาศในเมืองอะตอนนี้สวยเนาะ ดอกกุหลาบที่เขาปลูกไว้นี่ก็เต็มเลยนะคะเนี่ย ดอกตุมๆกำลังออก สีนี้สวย บ้านเราเขาเรียกสีโอรสเนาะ เป็นสีผสมกันอย่างเงี้ย สวยไหม อันนี้ดอกแบบกำลัง มีหลากหลายสีเลยนะ มีแต่กุหลาบค่ะ Skål Ferie
Ferietraining.
Ferietrening ไม่ได้กินหอยแมงภู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้สั่งขนมปังนะ พี่ยิ้มกินหอยแมงภู่กับชิปนะกับมัน พี่ได้กินอะไรครับ พี่ได้หนูกินอะไร
เออ
แฮม
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์ โอเคค่ะ ขอทานกันนะคะ
Ingen er lagt merke til noe.
อันนี้เป็นหอยแมลงภู่อบไวน์ขาวนะคะ อืม น่ากินไหมคะ น้ำมันจะเป็นสีขาวๆ เนี่ยค่ะ เอาขนมปังจิ้มไม่ว่าแม่ดื้อว่ามันอร่อย แต่พี่ยิ้มเขาชอบกินมันฝรั่งนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ดื้อทานกันนะคะ ข้างนอกมีแต่คนอยากนั่ง ดูในร้านนะ ไม่มีใครนั่งเลยค่ะ โล่งเชียว แม่ดื้อจะขึ้นไปซื้อสตรอเบอรี่อีกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาหมดหรือยัง ซื้อสตรอเบอรี่ไปฝากพี่เขานะคะ ไอ้กล่องหนึ่งที่ซื้อเมื่อเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย พี่ดื้อจะขอเล่นตรงน้ำนี้นะคะ มีเด็กๆเขาเล่นอยู่ แม่ดื้อก็เลยจะนั่งรอ ครับ ครับผม พี่ยิ้ม ลาร์วิก อ๋อ ไม่ใส่เกิบ <laughs> เบียร์ไม่ใส่รองเท้าเหรอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกโครนนะคะ มาถึงนี่จากในเมือง ตั้งแต่อยู่นอร์เวย์มาเพิ่งเคยนั่งแท็กซี่ใหญ่ค่ะ มาถึงแคมปิ้งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปหาพี่เขานะคะ พี่เขามาถึงแล้ว แล้วก็กางเต็นท์เสร็จแล้วค่ะ จ๊ะเอ๊ะ
อุ้ย
<laughs> พี่แป๊ะสวัสดีค่ะ
ไปได้กันหว่านะ
พี่แป๊ะทำขนมเปี๊ยะมาฝากด้วย
เออ
แต่ว่าอันนี้เอาให้กินนะไอ้ที่ฝากอยู่ในเต็นท์ละ
เดี๋ยวให้กิน เออ
แล้วก็อันนี้ขนมปลาเลยนะพี่
ปลากระพงทุบ
ปลากระพงทุบ
อร่อย
ปลากระพงจริงๆนะ
อร่อยแบบเนี้ย
ไหนชิมซิ อร่อยใช่ไหมพี่แป๊ะ
มันมันหวาน
อุ้ยทำไมใหญ่จัง เดี๋ยวเขาออก
อืมอร่อย
เข้าใจซื้อเนอะ หนูไม่รู้จักเลยนะเนี่ย ครั้งแรก
นี่เอาทำไอ้ข้าวเหนียวนะป่าได้นะเนี่ย
อืมอร่อย
ไม่รู้ว่าไม่
อร่อยพี่แป๊ะ
อืมทำข้าวเหนียวนะปลาแห้งได้เลยนะ
อืม
Gratulerer med dagen.
ตัวเองบอกสิ
<laughs> สมอกแกละ
<laughs> Nei.
แกแกแพ้ทั่วแต่เนี่ย
มีแต่มีแต่ของกิน
เนี่ยเห็นว่า กินเนี่ยถ้าเกิดไม่กินวันเนี้ย
พี่แป๊ะเหมียวก็กินแล้วเมื่อวานเนี่ยเหมียว
กินขนุน
เหมียวเหมียวช่วยพี่ไม่ได้หรอกนะเนี่ยพี่ต้องช่วยตัวเองละ
ช่วยขนุนเนี่ย
แต่วันนี้ไม่มีแดดเนาะ อันนี้มาบังละ
โหด
เมฆมาบังละ
ีถ้าแดดเมื่อวานร้อนเกิน
โอ้ยแต่ตอนเย็นมันไม่ร้อน มันอยู่ทะเลอันเนี้ย
เมื่อวานร้อนมาก
นั่งนะกล้องนะ
ฟ้า
เพื่อนแม่ดื้อพี่แป๊ะแกนอนในรถนะ เดี๋ยวแม่ดื้อจะถ่ายให้ดู
<laughs> ในรถเนี่ย
เนี่ย นอนในรถ
มันลงกันเลย
มันมันเท่ มันเท่
นี่นี่เอาข้องทับไว้ยังไม่ได้หรือ
โหพี่ ของใครก็เหมือนกันเลย ของเหมียวก็รกเหมือนกัน ก็ดีนะนอนในรถ
แต่ว่านี่
เบาะ
เบาะแข็ง
อืม
นอนสบาย
จ้ะ ก็ดีไม่ต้องกางไม่ต้องเก็บ
หมอนนี่ไว้อุดแดด
อืมจ้ะ
อย่างงี้
ไว้บัง
ข้างล่างมีลูกใหญ่สองลูก
อืม อันนี้ใช่ไหมบล็อกที่พี่แป๊ะว่าเพราะพี่แป๊ะมีทินแห้งแหงไงมีไอ้ตะขอเกี่ยว
ใช่ ใช่ แล้วก็อันนี้มันก็ เออเอาลงมาได้เงี้ย
อ๋อ
นะ
เออ ก็เนี่ยเนาะก็มีที่เออ
ถ้าจะเปิดข้างล่างอ่ะ ก็งะออกมาแล้วก็
จ้ะ
ถ้าเกิด
อันนี้ก็เก็บของไปเนาะ
เออ ถ้าเกิดเอากระเป๋านี้ออกก็เอาจักรยานใส่ได้
ใช่ใช่เดี๋ยวเห็นเขาต่อจักรยานกันอยู่
เพราะว่า มีที่ล็อกถอดออก
ก็ดีอะพี่ ไม่งั้นเราก็ไม่มีที่เก็บของเนาะ
อืม
เดี๋ยวเหมียวไป
นี่เก็บได้ตั้งห้าสิบโล
เดี๋ยวถึงวันที่เหมียวไป summer เหมียวก็ได้ <laughs> เอากล่องขึ้นหลังคาเหมียวเหมือนกันแหละ ของเยอะนะแม่
เออ ถ้าตอนแรกว่าตอนแรกไปดูกล้องกล้องมันแค่สามสี่พัน
อืม แต่ทีนี้เราต้องปีนขึ้นเนาะ
มันก็ได้เยอะอยู่ ต้องปีนขึ้นมาหลงอันนี้หมื่นสอง
ของเหมียวมันมีอยู่แล้วไงกล่องอะ
เนี่ย หมื่นสอง
อืม
หมดนะป้ายด้วย
จ้ะ
ต้องถือป้ายติด
เพราะว่ามันจะไม่เห็นทะเบียนเนาะตรงนั้นมันก็เลยต้องมาติดตรงนี้
ติดไฟ ใช่ใช่ แต่อันเนี้ยพอดีสำหรับพี่สองคนเนี่ย
อืม
ตัวนะ
กลับมาแล้วใช่ไหม <laughs> พี่ยิ้มไปเข้าห้องน้ำนะคะ แม่ดื้อก็เริ่มแพ็คของแพ็คที่หลับที่นอนนะคะ ที่เรานอนกันเสร็จแล้ว แต่ว่าพี่ดื้อก็ยังคงอยู่ในสภาพนี้นะคะ แม่กับพ่อเคลียร์ของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเก็บของบางส่วนที่เก็บได้ก่อนนะคะ แล้วก็จะทำอาหารกิน กินข้าวเสร็จก็จะได้เก็บเต็นท์ล้างถ้วยล้างจานนะคะ แม่ดื้อกำลังทำกับข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปตักไปให้พี่เขากินด้วย พี่แป๊ะแกแกเพิ่งจะตื่นแม่ดื้อเห็นแกตื่นแล้ว แต่ว่าเอ่อทิปเพื่อนที่มากับพี่แป๊ะค่ะ คนคนหนึ่งชื่อทิปนะคะเขาเขากินขนมปังไปแล้วเมื่อเช้านี้เขาบอกว่าเขากินข้าวเยอะแล้วไงเดี๋ยวแต่ว่าแม่ดื้อจะทำใส่กล่องไปให้เขานะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเขาเอาส้มผักมาฝากแม่ดื้อเดี๋ยวแม่ดื้อจะตักข้าวแล้วก็ผัดเนื้อนะคะ ใส่ไปในกล่องให้เขาก็ตอนแรกแม่ดื้อก็ตั้งใจว่าแม่ดื้อจะเป็นคนทำอาหารเช้าให้ทานกันนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยน้องพิมพ์รีพายของแม่ดื้อค่ะเขาก็เอากับข้าวมาให้แม่ดื้อนะนี่แม่ดื้อใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยค่ะสองกล่องเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วแม่ดื้อจะไปส่งพี่เขาตักมาร้อนๆเลยแต่เหมียวแต่เหมียวทำใส่กล่องมาให้ทิพย์นะ
โอ้ยขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
Jeg tror
พี่พี่แปะฟูโคสมาเลย
tror
ๆ
นี่ดูน้ำปลาเอามา จากเซเว่นบ้านเรา
tror tror du ikke det blir artig å få treffe
เอามาจากในเรือนะ
โอ้โห
forsikringsselskapene og
ต้องห่วงใช่ไหม
<laughs> แม่ดื้อมากินข้าวกับเพื่อนๆนะคะ
นินทาพวก
นี่ ได้กินผักส้มอร่อยด้วย
ขอบคุณมากสำหรับ
จ้า
ผัดหน่อไม้อร่อย
เลยไม่ได้กินกับข้าวไอ้แหม่มเลยที่เขาเอามาให้ เพราะว่ามันเยอะแล้วมัน
เหรอ
<laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> พี่แป๊ะแกลืมอะไร
Godt legge veien.
นะ
Jeg blir heim i dag.
เขาเรียกอะไร นะ
Og det blir heim i dag.
Ja, jeg skal på bursdagsselskap.
Apple Pen แกต้องกลับไป เอาตรงที่พักเก่าแก
Å, ja, ja.
Det var bare en sånn prøvecamp.
โอ้ฝรั่งเขากินแบบนี้เหรอเนี่ย ฝรั่งอ่ะ
Ja, det stemmer det. Du sa det i går, ja.
ฝรั่งเขากินแบบนี้เหรอ
Du var ikke riktig starta på det.
อืมเนี่ยอันนี้คนไทยกินส้มผัก ตอนนี้แม่ดื้อขนของขึ้นรถเสร็จแล้วนะคะ ก็เต็มทุกรูเหมือนเดิมค่ะ <laughs> แล้วก็พี่ยิ้มนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งขนของขึ้นรถเสร็จ แล้วเดี๋ยวหายเหงื่อ หายเหงื่อ คือจะพูดว่าไงตุไม่ร้อน เริ่มดีขึ้นไม่ค่อยร้อนมากก็จะลงมือขับรถกันนะคะ แต่ว่าเราจะไปแวะที่อื่นก่อนร้านค้านี่แหละค่ะ ไปดูของแล้วเดี๋ยวค่อยกลับบ้านนะคะ วิวสุดท้ายก่อนจากกันที่แคมปิ้งเอ่อ Kviltorp แคมปิ้งที่ Molde ค่ะ <laughs> พี่ดื้อขอไปเอาเท้าจุ่มน้ำแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
Ok, jeg går ned til vannet.
เอาไป บ๊ายบาย แคมปิ้ง Kviltorp